เขาอยู่ตรงนั้น โอ้ดีด เขาเจ็บ จังหวะนี้เราต้องชาร์จนะครับ อย่าให้เขาชุบเพื่อนกันได้นะ ทำไมปรับเป็น FPP เฉยเลย โอเค โอเค โอ้ยพลาดท่าว่ะทุกคน แม่งเอ้ย อุตส่าห์เก็บไป2ละ เรียบร้อย ไปต่อกันที่เกมที่2กันเลยทุกคน
A jolt and then you'll die.
โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง H Blue TV นะครับ วันนี้อยู่กับเกม PUBG Mobile นะครับผม อยู่ในโหมดทีมนะ ในด่าน Sanhok นะครับผม วันนี้ผมจะเล่นแบบ safe safe เลย safe safe ที่สุดที่ผมจะ safe ได้เลยนะทุกคน
What a joker.
เราจะมาลงกันที่เมืองนี้กันนะครับผม
Angiosimus 7U.
ห่างไกลผู้ชนชุมชนหน่อยนะ ห่างไกลผู้คนหน่อยนะครับ เราจะเล่นแบบไต่แรงโดยเฉพาะ มีตี้หนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม อันนี้ผมแต่งมันชุดยมทูตสีแดงอ่ะ เอา KSS ได้อยู่ ลูกซอง โอเค ผมไม่ถนัดระยะประชิด เพราะฉะนั้นผมจะเอาลูกซองออกนะครับ ผมนึกว่าคนจะสาดใส่เพื่อนซะแล้ว เขาอยู่ฝั่งนู้นไม่รู้ว่าเขาเห็นตอนเราลงไหมนะ ภาวนาอย่าให้เห็นเลย ของยังไม่พร้อม เราอยู่นอกวงนะทุกคน เรียบร้อยเพื่อนเบอร์2เรา
Frag out!
เขาอยู่ตรงโกดังนะ มีคนอยู่หน้าผมคนหนึ่งนะน่าจะเป็นเพื่อนเขานะครับ แล้วก็มีคนตัวหนึ่งอยู่ยิงกันอยู่บนเขานะครับ นั่นไงนั่นไงสองตัว ผมคาดว่าน่าจะคนละตี้กันนะครับ เพื่อนไม่น่ารีบเปิดจุดเลย เราจะค่อยๆอ้อมไปฆ่าเขานะครับ เวลาเราเล่นเป็นทีมกับเพื่อนเราควรเว้นระยะห่างจากเพื่อนหน่อยหนึ่งนะฮะ เฮ้ย สองตัวเมื่อกี้เขาหายไปแล้วนะ ผมก็อยากกลับไปแก้แค้นให้เพื่อนเบอร์สอง นั่นไง เจ็บเจ็บเจ็บเขาเจ็บอยู่
Target neutralized.
ข้างหน้าเรา โอเค ได้หนึ่งตัว เขายิงกันอยู่ในเมืองนะทุกคน ขอมอบเพื่อปรับสโคปก่อนนะครับแป๊บนึงนะ เห็นแล้วอยู่บนเขา อยู่บนก้อนหิน ดีนะยิงไม่โดน ควรสโมกด่วนเลย มันนะไม่ ควรถอยกลับมา โอเคเห็นแล้ว เรารู้ตำแหน่งเขาแล้วนะครับ เราจะเป็นคนล่อให้เพื่อนดีไหมแล้วให้เพื่อน จังหวะนี้วงบีบด้วยปั๊มยาก่อนนะทุกคนถ้ามีโอกาสนะครับ <sighs> เพื่อนเราสายแล้วเพื่อนเราสายแล้วเพื่อนเราสายแล้ว เขาอยู่ตรงนั้น โอ้ดีด เขาเจ็บ จังหวะนี้เราต้องชาร์จนะครับ อย่าให้เขาชุบเพื่อนกันได้นะ ทำไมปรับเป็น FPP เฉยเลย โอเค
Oh my God!
โอเค โอ้ยพลาดท่าว่ะทุกคน แม่งเอ้ยอุตส่าห์เก็บไป2ละ เรียบร้อย ไปต่อกันที่เกมที่2กันเลยทุกคน โอเคทุกคนก็มาต่อกันที่เกมที่2กันเลยเนาะ เกมที่แล้วเราพลาดด้วยทุกคน สวัสดีครับ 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 ฮัลโหล ฮัลโหล
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย8 ขวบอะครับ
ล่ะ
อายุพี่2 ล้านปีอะน้อง
พี่รักหนูเนี่ย
<laughs> ได้ยินได้ยินได้ยิน
แต่พี่ แต่พี่เลี้ยงสูงกว่าผักชีอ่ะเกมผักชีนั่นอ่ะ
บักชีอะไรอะ
เกมผักชีอ่ะพี่เลี้ยงสูงกว่า
อ๋อ กินบักชีเรียนสูงเปล่า
เออเกมผักชีหนูยังไม่เลี้ยงสูง
อ๋อ นี่อยู่แค่แรงโกเองอะ น้องแรงอะไรอะ
หนูยังแรงหนูก็แรงโกเหมือนกันแหละ
อ๋อ แบกพี่ได้เปล่าพี่เล่นไม่ค่อยเก่งอ่ะ
ก็หนูไม่เก่ง เมื่อกี้หนูเล่นหนึ่งกับเพื่อนใช่ไหมหนูตายเลยเพื่อนไม่ยอมช่วยหนู
ทำไมเพื่อนไม่ชุบอ่ะ เพื่อนตัดหางปล่อยวัดเราเหรอ
เพื่อนขับรถอยู่ใช่ไหมแล้วเพื่อนจะมาด่าหนูเลยหนูจะเอาระเบิดไปเฟี้ยง คนร้ายมันก็ตุ้มเลย
อ๋อแล้วเขาตายหรือเราตาย
เราตายเขาตายหมดหนู ยังไม่ตายกันหมด
อ๋อเขาไม่ตายเลยเหรอทำไมหนูตายหมดเลยอ่ะ
หนูยังตายหมดเลย
อ๋อ
เฮ้ยเห็นคนเห็นคน
mark เลย mark เลยอยู่ไหนอยู่ไหน
ไง
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงพี่กำลังไป
นี่ไงมันอยู่นี่
อยู่ไหนอยู่ไหน
เมื่อกี้ แกตายยัง
ยังไม่เห็นตัวเลย
เราเห็นตัวมันเมื่อกี้ที่มันเป็นเสื้อสีแดง
นั่นมันชุดพี่ไอ้หนู มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่ ชาร์จเลยชาร์จเลย
ไหนมันตัวมันน่ะ โหดเกิน
ได้แล้วหนึ่งตัวได้แล้วหนึ่งตัว
อ่ะ กินของเฉย
สวย เพื่อนทีมโหดมาก
แกตายตั้งหน่อยแล้ว
ทำไมน้องไม่ช่วยข้าเลยอ่ะ
เออหนูลืม
อ้าว <laughs> มีลืมกันด้วย น้องเรียนปอไหนครับเนี่ย
หนูไม่เรียนแล้วหนูหยุดแล้ว
อ้าวทำไมหยุดอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คืออะไรทำไม
ฮะ
ฮะ ว่า
แต่พี่ชื่ออะไร
พี่ชื่อว่า พี่ชื่อว่าบลู
บ้า
พี่ชื่อบู
คุณนึงพี่ชื่ออะไร
อ้าวพี่ชื่อบู
พี่อยู่ปออะไร
พี่อยู่ปสอง
ใครก็ได้มีปืนใหญ่ไหม
มีปืนใหญ่ด้วยเหรอ
เออปืนกระสุนหมดแล้ว
อ๋อ ไม่มีไม่มี
ไม่มีใครมีกระสุน ก็มาดูปืนหนูดิ ปืนหนูเป็นสีอะไร
น้องเบอร์อะไรอ่ะพี่ใส่ชุดมัมมี่อยู่เนี่ย
หนูเบอร์3หรือเปล่า
อ้าว
เฮ้ยก็มาหาหนูดิ พี่
แป๊บหนึ่งพี่ฟาร์มของอยู่เดี๋ยวพี่ไป
พี่แฟนของในบ้านนั้นบ้านเล็กเหรอ
ใช่ฟาร์มของฟาร์มของ
นี่เหรอ
ใช่ฟาร์มของอะ หาของฟาร์ม
เอ้ยอย่าแย่งแย่งหมดเลยเหรอ เอาระเบิด
เออเขาแย่งของน้องนี้ใส่ไม่ดีเลยเนาะ
เฮ้ เฮ้มาดูปืนหนูดิ
ไหน
พี่ก็มาแถวบ้านนี้ดิบ้านใหญ่ แต่น่าอยู่บนไดเนี่ย
เนี่ยโดดลงมาโดดลงมา
ไปละ
อ๋อ เฮ้ยมีคนยิงกันมีคนยิงกันเข้าเลยเข้าเลยน่าจะเป็นบอทน่าจะเป็นบอท
จะตายยัง
มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่บอทยิงกันอยู่บอทยิงกันอยู่บอทยิงกันอยู่ แตกหนึ่ง
โอ้ แย่งเราทำไมเนี่ย
อ้าว ก็น้องไม่ยิงอ่ะ พี่อุตส่าห์แดงให้ แดงหนึ่งแดงหนึ่งแดงหนึ่ง
ต้องวิ่งทัน ต้องเก็บของ ที่ นี่ อ่ะ
ทำไมน้องไม่ยิงมันอ่ะ น้องให้พี่ยิงอยู่คนเดียวไม่ได้นะ พี่เล่นไม่เป็นนะ ใครปาระเบิดใครปาระเบิด
เอาไปพี่ปาจะระเบิดละ
ไม่เอาไม่เอา มีฝั่งนู้นยิงกันฝั่งนู้นยิงกันบวกเลยบวกเลย ไล่บวกเลย
รู้ ไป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 
อยู่ในหมู่บ้านข้างหน้าอยู่ในหมู่บ้านข้างหน้าพี่มาให้พี่มาให้ฮัลโหล
อะไร
อยู่ตรงนี้พี่ mark เลยอยู่ตรงนี้พี่ mark เลย
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวหนูรู้ ปั๊มยาก่อน
มันวิ่งเข้าบ้านมาแล้วมันวิ่งเข้าบ้านมาแล้ว
เออรู้
ตามเร็วตามเร็ว cover พี่หน่อย cover พี่หน่อยฮัลโหล
อะไรรู้ไม่ต้องตาม รู้ เดี๋ยวหาเอง มันอยู่ตรงไหนอยู่ไหน อยู่ฉันเอง
แตกไปแล้ว พี่เก่งไหม พี่เก่งไหม
ระวังพี่ตายด้วยนะ
กว่าพี่จะมาถึงขั้นนี้ได้พี่ฝึกมา300 ปีนะน้อง
กินของไหมล่ะ อ้าวพอดีมาแย่งของเรา
ใครแย่งของตบแม่งหัวทิ่มเลย ใช่ไหม
อืม แกเลยขโมยของฉัน นั่นน่ะที่มันหล่นมาอยู่นั่นน่ะตรงไหน
อยู่ไหนพี่ยังไม่เห็นเลยเนี่ย
ตรงไหนเหมือนจะเห็นแล้วมั้ง
เอ้า <laughs> คืออะไร
ลงมาก่อน รอให้มันลงมา
อ๋อแล้วถ้ามันไม่ลงอ่ะ ไม่มีคนยิงกันมีคนยิงกัน
เออ
พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่ชาร์จแล้ว แตกแตกแตก
อืมรู้
พี่เก่งไหมพี่เก่งไหม
ไหนอะ ไหนอะ อ่ะ
พี่เก่งไหม
ไม่เก่ง แต่ไม่เก่ง
แต่ไม่เก่งเท่าน้องใช่ไหม <laughs> เอาโทรศัพท์มารับเร็ว
มีเอาฉีดยา เสร็จแล้ว
น้อง น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อชาครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อชา
ชื่อชาชานมไข่มุกอะไรอย่างงี้เหรอ ใครปาระเบิดอ่ะ ปาเดี๋ยวตายนะ
เฮ้ยคนมันอยู่ข้างหลังนะคนอยู่ข้างหลังแก
ไหนใครใครไหนไหน
นั่นน่ะมัน
ไหน
ไปนู่นแล้ว
ไหน
มันไปข้างหน้ามันไป ตรงนั้นได้ตรงบ้าน
บ้านไหนบ้านไหน ไหน
บ้านใหญ่นั่นน่ะ
บ้านไหนอะบ้านใหญ่อะ โกดังเหรอ
ใช่
โกดัง
บ้านใหญ่ตรงนั้นน่ะ เอ๊ะแล้ว เสร็จเรียบร้อย แล้ว
ไหนน้องเก็บไปกี่ตัวแล้วน้องฆ่าไปกี่ตัวแล้ว
เอ๊ะไม่ตัวอะไรเลย
อ้าว
ไม่ได้อะไรเลย
เฮ้ย ยิงแล้วยิงเออเพื่อนเบอร์สองยิงแล้วเออ
ไอ้เหี้ย
ใครใช้ปืนเสียงเหมือนตดเลย น้อง
ว่าแล้วทำไมไอ้เหี้ยนั่นมันแย่งกันวะ
น้อง
พี่
รู้จักช่อง H Blue TV ไหม
ไอ้ดอกอยู่ข้างบนนู้น
ไหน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 
นู้น
โอ้ไกลแล้วนะ
ไปก็ได้แล้วต้องวิ่งไปเรื่อยๆ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นใช่ไหม
ใช่ ต้องวิ่งไปให้ทัน
ต้องวิ่งไปให้ทันเหรอ
วงมันจะบีบ เอ๊ะ เอ๊ะ
ใครตดอะเมื่อกี้
เอ๊ะ
ใครตดอะ
มันอยู่ข้าง นั่นน่ะไอ้ดอกมันอยู่ข้างบนน่ะมันก็มันลงไปข้างล่างแล้ว
มันไกลมากเลยนะ
ไอ้ดอกมันมีคนอยู่นะ
อ๋อค่อยวิ่งไล่บวกเลย
วิ่งไปเรื่อยๆนะอย่าให้เราตายนะมันเป็นโหดนะ
โหดเหรอมันโหดเหรอ
ถ้าเรา ไอ้ดอกมันมีคนร้ายโหดอ่ะเราก็ตาย
ใช่เหรอคนเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เพื่อนเราเนี่ยโอ้โหเราตายก่อนเลย
อ๋อ
เพื่อนไม่ชุบเราเลย
อ๋อ
เพื่อนไม่ชุบเราเพื่อนเราเขาไม่ชุบเราเลย
น้อง น้องรู้จักช่อง H Blue TV ไหม ช่อง YouTube อะ
เออ รู้หนูชอบ
เคยดูด้วยเหรอ กด sub ยังกด sub ยังกด sub ช่องให้ H Blue TV ยัง
อีไม่เอาไอ้ดอกเหรอ
เนี่ยจะไปเอาเนี่ยแต่วิ่งไกลมากเลยวิ่งแบบพี่ตูนเลยเนี่ย
วิ่งไกลเหมือนกันแหละ
แต่พี่อยากบวกอ่ะพี่อยากบวกพี่อยากหาคนยิงอ่ะ
เนี่ยถ้าหนูโดนระเบิดตากะหนูก็ตายแล้ว
อ้าวน้องตายเดี๋ยวพี่คอยชุบให้
แต่เดี๋ยวพี่ส่งมาทักหนูนะ
ส่งมาทั้งหนู
พี่ตายแล้วอะ ฮะ
อ๋อ จะ add เพื่อนใช่ไหม
พี่ก็ ฮะ
จะ add เพื่อนใช่ไหม
อืมครับ
นอ
หนูอยู่ระบาดปหนึ่งนะ พี่อยู่ระดับอะไร
ฮะ
พี่อยู่ระบาดอะไร
อยู่ด่าน What
โอ๊ย ไอ้เบอร์สองมันขับรถ
พี่เบอร์ไหนขับรถ
ไอ้เบอร์สองนะ
เบอร์สามขับรถเหรอ
เออแต่เขาวิ่งทันอยู่แล้ว
อ๋อขนาดนั้นเลยเชียว
เฮ้ยละไอ้ย่า ถึงเราจะเห็นคนอ่ะ
อ๋อเบอร์สองขึ้นเปล่า
นิ่งอะ ถ้าเราแอบอยู่นิ่งถ้าเราแอบอยู่นิ่งๆอะเราจะเห็นคน
อ๋อ
ในบ้าน ต้องแอบในบ้าน นะขับรถขับรถ
skin รถพี่เท่ไหมรถพี่สวยเท่ปะ
อืม
เจอแล้ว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 
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ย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 มันเยอะมากมันเยอะมากมันเยอะมาก
ตายแม่งเลย
ว้า
ไปออกเกม ออกเกมเราแพ้เลย
ใช่เหรอ
เออเดี๋ยวแกส่งทักมานะ
อ๋อได้ได้ได้
อืม
<laughs> ทุกคนอะไรครับเนี่ย เล่นกับเด็กทุกคน <laughs> ลำดับอะไรก็ไม่รู้ด้วย โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับผม H Blue TV ก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ